อ้าว ก็มาเก็บตกงาน Honda Night สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปีนี้ไม่แน่ใจว่าจัดกี่ครั้งนะ จัดสักสองสามครั้งก็ดีนะ เพราะว่า ก็เริ่มเปิดโควิดมาแล้วนะครับ โควิดก็เริ่มน้อยละ เขาก็เริ่มเปิดเปิดงานแล้วนะครับ จัดงานได้แล้ว แมสก็ ก็พยายามใส่ในที่เป็นชุมชนแล้วกันนะ ตลาด ห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็รถสวยๆเพียบเลยนะ เพื่อนๆก็แต่งกันสวยมาจอดในงานกันนะ นะครับ เพียบเลยเห็นไหมอันนี้ใช้ Oppo ถ่าย Oppo เอ เจ็ด สี่ นะครับ ภาพมันอาจจะดิ้นดิ้นนิดนึงนะครับ ถ้าแสงน้อยมันอาจจะดิ้นดิ้นนิดนึง ถ้าออกกลางแจ้งแสงเยอะๆ มันก็จะไม่ค่อยสั่นนะครับ ก็มีหลายรุ่นเลยนะ Civic Accord นะครับ เก็บห้องเครื่องสวยเลยไหม โทโบ โทโบ นะครับ อันนี้ก็เดินเข้าใกล้ขอเวทีหลักนะครับ เวทีหลักเขาจัดกันสนุกสนานนะ มีพิธีกร พี่โก้ พี่โก้ <laughs> แล้วก็มีจัดร้องเพลงกันคึกครื้นนะครับ พีรูดก็สวยนะ น่ามาขับสักคันหนึ่งนะ พีรูดราคายังไม่ค่อยขึ้นนะ แต่รุ่นอื่นนี่ขึ้นเอาขึ้นเอาเลยเนี่ย <laughs> ก็มีแต่งในหน้าเวทีนะครับ ก็มีแต่งหลากหลายนะ รถหายากเพียบเลยนะครับ นะก็ถ่ายแต่รถนะ ถ่ายคนถ่ายไม่ได้นะ ขี้เกียจเบลอนะ ก็เลยถ่ายแต่รถ กดกล้องมุมต่ำแทนนะ ตรงพิตตี้ถ่ายไม่ได้นะ ถ่ายได้แต่ขาพิตตี้อ่ะ <laughs> ขาคนได้ได้แต่ขาคนนะ ถ่ายหน้าไม่ได้อะ แต่รถก็ถ่ายก็ถ่ายรถดูแล้วกันแล้วกันนะ รถก็สวยๆทั้งนั้นนะครับ ฮะเครื่องวางกันสวยเลยไหม มินิมินิมาวาง วีเทค <laughs> ใช่ไหม มินิวาง วีเทค อันนี้เปลือยกันให้ดูเลยนะ เปลือยกันให้ดูเลยนะครับ ก่อน อันนี้มาจะมารถสไลด์เนี่ย นี่ Civic นะสวยไหม อีเดมิสุ นี่โฟกอฟโฟกอฟวาง วีเทคป่ะ <laughs> นะครับ อันนี้เป็นไทอาร์ไทอาร์ใช่ไหม แต่งเต็มสวยดีเหมือนกันนะ เอา Civic ไปทำนี่ไม่รู้เท่าไหร่นะเนี่ย ใส่โป่งใส่ สปอยเลอร์ น่าจะหลายหมื่นอะ โป่งล้อก็หลายหมื่นแล้วเนี่ย นะทะเบียนสวยเนี่ยสามเจ็ดศูนย์ เอาไปใส่ นิสสันเนี่ย อันนี้รุ่นไหนเนี่ย สามดอป่ะ เขาทำสามดอหมดเลยแต่รหัสตัวถังนี่ผมไม่แม่นนะ แต่รถสวยเพียบเห็นไหมสามดอเห็นไหม สามดอมาเพียบเลยสามดอนี่เก็บไม่ทันแล้วนะ สามดอเก็บไม่ทันละ นี่ตัวแวนนะ ตัวแวนก็หายากมากเลยนะ เห็นแต่ในงานน่ะข้างนอกไม่เห็นหรอก หายาก ซี อาร์ เอ็กซ์ Civic นี่ไง เพียบเลย นะครับ ก็ น่ามีเก็บแต่งไว้สักคันเนอะ ตาโตก็ได้ตาโตมาเก็บแต่งไว้สักคันนะตาโตตัวนี้ไม่แพงอ่ะ สี่ห้าหมื่นห้าหกหมื่นนะแต่สภาพเนี่ย บางคันก็แต่งมาแล้วด้วย หกเจ็ดหมื่นซื้อได้อ่ะ ซื้อมาเก็บขับไว้ขับเล่นๆออกงานนะ ราคาไม่ลงแล้วล่ะราคาก็คนเขาเล่นไงราคาก็จะทรงๆอยู่ประมาณเนี้ย มันก็เริ่มขึ้นละนี่เป็นไงเนี่ยคันนี้แต่งสวยปะสีส้มโอ้โห นะครับ รถไม่กี่หมื่นหรอกรถห้าหกหมื่นนะแต่งกันเป็นแสนนะ <laughs> แต่งล้อแต่งยางแต่งสีทำสีเนี่ย สีทำสวยๆสามสี่หมื่นอะ ล้อยางชุดหนึ่งก็หลายหมื่นอยู่ ล้อล้อลิมิตง limited นะ เอาไว้ขับเล่นนะเสาร์อาทิตย์ ขับ meeting กับแก๊ง Honda Honda ตอนนี้คนเล่นเยอะมากนะ ตัว Toyota ยังไม่มีแก๊งแบบนี้เลยนะ มี Honda อย่างเดียวเลยที่ เหนียวแน่นนะ นะเนี่ยจัด Honda Face Honda Night อ่ะนะโอ้โห ยอมรับเลยว่าเขา แก๊งใหญ่จริงๆนะ ผมจะแต่งไว้สักคันไว้เข้าแก๊ง นะ ก็มีผมก็มี Honda อยู่หลายคันนะ แต่ตาโตยังไม่มีเลยเดี๋ยวว่าจะหาตาโตมาแต่ง มาแต่งกันบ้างนะ แล้วติดสติ๊กเกอร์นะรถสวยฟรีดาว <laughs> นะครับ ตาโตนี่เอาบัตรเอาบัตรเครดิตรูดได้อะนะ ราคามันห้าสี่ห้าหมื่นห้าหกหมื่น บัตรเครดิตรูดได้เลยนะ ไม่ต้องไปผ่อนกับบัตรเอา พี่รูดก็สวยนะ พี่รูดน่าเก็บนะ เอาให้ขับเล่นเสาร์อาทิตย์ ซิตี้ผมก็มีนะ เกียร์ธรรมดา แต่ไม่อาจจะไม่เก็บอาจจะเละขายขายสี่หมื่นเอง ขายเกียร์ธรรมดาขายสี่หมื่นเอง ทำทำมาแล้วด้วยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรหมดแล้ว เครื่องดี แต่จะหาตาโตไว้ดีกว่านะ ตาโต ดูสวยนะ ตาโต เนี่ยรุ่นเนี้ย ดูแต่งกันสวย แต่ตาโตทำสี่ประตูครับ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำไอ้ สามประตูอะทำสี่ประตูธรรมดา แม็กเต็มเต็มนะ แม็ก สิบหก นะ ใส่เต็มไม่โหลด <laughs> โหลดไม่ค่อยได้นะ แถวบ้านลูกกระโดด แถวเต็นท์ลูกกระโดดมันสูง นี่สามดอก็สวย นะ โหลดไม่ได้นะ ทำใส่เต็มเต็มหน่อยนะ นิ่มๆ อันนี้ที่จอดรถนะ เดี๋ยวยังไง อันนี้เป็นเก็บตกนะ ยังไงก็เจอกันงานหน้า มีอะไรเดี๋ยวจะไปถ่ายมาให้เพื่อนๆดูกันนี่ อันนี้มินิ มินิก็หาอยู่นะ ใครมีมาขายได้ ซีวิก